ที่เขาลือกันมันจริงป่ะ
ที่ลือว่าฉันเก่งกันเหรอแหมเขินจังที่เป็นความจริง
เขาว่ากันว่านายเคยทำคดีสำคัญกับตำรวจเกาหลีเหนือ
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ
ชอลยองกลับมาแล้วเหรอพ่อป้านั่นมาตามล่าใครอีกละคราวนี้
ที่เก่าน้องเรา
เขากลับมาหาฉันใช่ไหมเนี่ย
ฉันยอมให้นายใช้อาวุธได้แค่5 นาที
นาทีเดียวก็เหลือเฟือโดยใช้ไม้ตียุงจุ่มในซัมจังอุดะ
โอ้ย
ชื่อเสียง FBI แขวนอยู่บนเส้นด้ายเตรียมขึ้นเครื่องมุ่งหน้ากรุงโซล
เดี๋ยวจัดให้
ต้องแลกทุกสิ่งเพื่อเอาชนะทุกภารกิจ
จางมยองจุนหายตัวไปพร้อมกับเงิน 1,000 ล้านเหรียญจากบัญชีสวิสล่าหัวมันมา
ได้ครับท่าน
ทำไมถึงมีชื่อมันอยู่ในบัญชีของตำรวจสากลน่ะ
มันเป็นคดีของผมแล้ว
ฮัลโหลเห็นฉันอยู่ในสายตาหน่อยได้ไหมนี่มันสถานการณ์คอขาดบาดตายนะที่สุดยอดนักสืบจาก3ประเทศมาอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยเราต้องร่วมมือกันสร้าง Dream Team ระดับอินเตอร์ดิ
คุ้มกันทันที
ฉันเนี่ยเกิดมาเพื่องานปลอมตัวได้เวลาปิดจ็อบแล้ว
วิญญาณตุ๊กแกเข้าสิง
หยุดยกมือขึ้น
เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดหลบไปก่อน
ระเบิด พวกนายมาทำบ้าอะไรตรงนี้
งานเราจะไม่เสร็จแค่นี้
จารชนโอป้ารั่วข้ามโลก BTS เหรอ บอยแบนด์โคตรดังเกาหลีใต้นี่เนอะฉันอยู่เกาหลีเหนือก็เป็นบอยแบนด์มาก่อนนะวงบองตันแบนด์
ฟังแล้วคิดถึงหางจระเข้เลยว่ะ
13 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์